สวัสดีทุกคนฝ่ายสื่อวาติน้อยเมื่อนี้นอกสิมาแซ่นาะประสบการณ์ที่ได้ลงตัวจริงอันนี้เปเรื่องสุขภาพเนาะทุกคนคำว่าสุขภาพนี่สําคัญเหมือนบอกแต่ม่มื่อหนึ่งเนาะที่ย่าเนาะย่ามันโทรมาอายตัวเองแหละเนาะมันโทรมาบอกว่าได้ว่าย่าทานนะเปนของหมอมันบอกว่าของหมออาการ คืออะไรเพิ่นเป็นเบาหวานแล้วแต่เพิ่นเป็นตังรงอีกหรือว่าความดันอนะเพิ่นลมห้องน้ำแต่บ่มีไผฮหูเนาะต้องน้ำเพิ่นจะเปิดน้ำในห้องน้ำแล้วเพิ่นล็อกประตูวไว้เราเห็นน้ำไหลออกมาในห้องน้ำแล้วมีคนไปพบเห็นแล้วก็พาไปของหมอเนาะอายุของหมอนะ่ะอาการเพิ่นบ่ได้ติง้งบ่หยังเลยกินข้าวอีกย่างแน่ ถามยาเนาะที่เราไปเฝ้านัา่นเนาะเพิ่นบอกว่าขับถ่ายได้บ่เลยเนาะเพิ่นก็บสิบหาสิบหกมือบ่มีการขับถ่ายเลยวท่านี่คิดว่าเอออันตรายเลยเดี๋ยรนี่คือแบบปกตินี่เหามือหนึ่งบ่ขับถ่ายกันยังยังบบยากเนาะเพ่นบอกอีกอย่างคือเพิ่นกินกินได้แต่ยังได้แต่ข้าวต้มข้าวขาวเนาะข้าวขาวก็คือสิเป็นแป้งเนาะถ้าเฮากินลงไปแล้วเฮาบ่ได้ น้ำใส่เนาะก็เป็นพลังงานพลังงานบริวณน้ำใส่กับเป็นไขมันไขมันกับบอุอตันอีกหลอดเลือดกับเป็นตังรงขึ้นมาอีกเนาะอาจจะเป็นเบาหวานเพิ่มอีกเนาะันกินแต่แป้งแต่ทั้งนี้ก็เลยเอาของหมอเนาะอาหารเสริมเนาะของท่านหมอของหมอนี่ก็คือเคยเกินก่อนหน้านั้นเนาะเป็นของอดีตเราเป็นหมอสมเด็จยาเนาะเพระเจ้าสวิเ่นอยู่หองหมอจิริล่าอันนี้คือสินค้าทุกอย่างเป็นของหมอไปเลยอันนี้คือวางใจได้เลยเนาะทั้งนี้ก็ให้คนในครอบครัวกับกินแล้วเนาะมันจะดีขึ้นห้ายเลยก็ลองให้ทาน ไปลองสันขายเป็นกินทวีปก,กินหลายๆาอย่างเลยชื่อว่าเป็นกินบกฮาม,ามูนะกินอโปไปเพราะว่าไฮโปนั้นขาดตลาดนเ,าเน,น,ขนขานะก็ลเลยขา,า,ายเป็นสันอโปแทนเขาเนาะบกฮมูเลยอยู่ในนี้ต่อมาเนาะขายเป็นสันเปอร์วีลิปเปอร์วีลิปกับเป็นตัวดีท็อกซ์ตับและลำไส้เนาะเป็นกินเครื่งซองผ่านไปมืดถัดต่อมาเนาะมีการขับถ่ายเนาะลายคนกับว่า ดีใจที่ว่ามันมีการขับถ่ายม่นจะเริ่มมีการเคลื่อนเนงทางกายม่นจะสดชื่นเคลื่อนไหลเพราะว่ามีการขับถ่ายล้ำไส่เด็ดล้ำใส่เขาเปื่อนปกติในึมือหนึ่งเขาบวได้ถ่ายเนาะกัอย่างง่ายมันบ่ชเลยสำหรับคนที่กินหมักกินยาบอกกินเหล่ากินเบี้ยอย่างต่างๆอันนี้ก็คือแนะนำเนาะทุกอย่างมันจะผ่านตับเนาะตับจะเห็นเวียกหนักเนาะเวลาเรงกินเหล่ากินเบี้ยอย่างต่างๆกินยาอย่างต่างๆเนาะอันนี้คือเขาไปดูแลเนาะให้เป็นกินตอนเนื่องปัจจุบันนี่ขายเป็นกินกินตอนเนื่องเนาะ บำรุงบอลเกี่ยวกับหลอดเลือดอย่างต่างๆนะที่ว่าเป็นเบาหวานตังทรงอย่างต่างๆให้เป็นกินต่อเนื่องนะครับเพราะนั้นถ่ายไปสองมือสามมือนี่แหละแล้วเพิ่นก็ออกจากห้องหมอไปอยู่ในวัดหา่างไกลเพิ่นก็เริ่มดีขึ้นเดี๋ยวนี้เพิน่นจะดสัตน,น,นต่อเนื่องต่อเนื่องผ่านไปประมาณเดี๋ยวนี้ก็คือสิบเก้าซาวซาว,ซาวมือแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เริ่มมีแหง้งผิดโตเองได้เนาะมีการเหนีงตีงแขนขาได้หมดเลยเนาะมีแต่หนึ่งคือเดี๋ยวนี้คือเพิ่นยังบ่ได้เรินะ่มน,นั่งอย่าเพิ่งหาเป็นจังใดเนาะเดี๋ยวนี้ก็สิ พาไปเบิ่งลงตัวจริงเลยว่าเป็นเังไดเนาะเวนี้ก็มาติดตามนายัาทานเนาะเพิ่นอยู่ในวัดเลยเนาะอาการเพิ่นครับเป็นหนักเนาะก่อนหน้านั้นเป็นเบาหวานตั้งทรงเนาะเบาหวานจะเป็นมาโดนแล้วตั้งทรงเนาะที่เคยเห็นมานั้นมาอยู่ใน Facebook นั้นก็ติดตามเพิ่นมาตลอดเวนี้ก็ประมาณเมื่อที่2 1แล้วเนาะเมื่อที่2 1แล้วเนาะบาดแผลเพิ่นก็เริ่มดีขึ้นหลายจากเดิมที่ว่าเป็นกระดูกเนาะเวนี้ก็เห็นฮอดกามซีนเนาะเวนี้ซีนกำลังตรงขึ้นมา เดี๋ยวนี้ก็ติดตามผ่อนทองผ่นจำมีการยิงตีงใครขึ้นหลายเดี๋ยวนี้ก็เบิ่งกันเลยเนาะเดี๋ยนนว,วนี้เนาะอยู่นี่ก็อยู่์นะวันน้อเดี๋ยวนี้ก็มีทำการบางแทนบัตแทนเนาะมีโดนกันเลยเนาะมีการยนนนะิงตีงดีขึ้นหลายใครขึ้นหลายเนาะอันนี้ก็ติดตามเนาะยาทานเพิ่อนอยู่วัดนาแกเนาะก็นนะขอบใจน้าทานหมอทีได้ผลิตนักสินค้าดีๆที่ให้ ผู้คนได้สมไสเนาะได้เห็นห้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเนาะดูแลสุขภาพมีอย่างสอบถามสุขภาพนะคะสามารถอินบอ์เข้ามาได้เลยเนาะรีเลยบ๊ายบาย